เออ รถที่ทาง SiamSun เอาไปซ่อมอะไปถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวผมจะลองโทรถามทางบริษัท SiamSun ให้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ทางเราช่วยไหมคะ
พอดีนะ ผมอยากทราบการซ่อมแซมรถของผมอะ ที่ไปซ่อมไว้อะ เป็นไงบ้างครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะติดช่างเชี่ยวชาญค่ะ
ไอ้ สวยแล้วกูสายรถที่พ่ายหัวหน้าครับ เงินในโทรศัพท์หมดแล้วครับ แล้วแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วครับ
โอ้ยอะไรของมึงวะใช้เลยหน่อยไม่ได้เลยยังไม่ทันได้คำตอบเลยว่าไอ้รถที่ให้ไปซ่อมไปถึงไหนแล้ว
เออเออ
ผมจะไม่ยอมให้พวกคุณทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากต่อไปแล้วครับ
อะไรมาอีกแล้ว
มาแย่
เพราะ SiamSun เรามีบริการติดตามสถานะการทำงานของทีมช่างผ่านไลน์แอดและทางช่างผู้เชี่ยวชาญจะส่งข้อมูลเบื้องต้นแจ้งถึงรายการที่ต้องซ่อมแล้วก็รีบแก้ไขโดยเร็วที่สุดเลยครับ
เอาแล้วก็ไม่บอก
หมดกังวลใจได้เลยครับคุณลูกค้าทางเราสามารถแก้ไขปัญหาและพร้อมบริการคุณลูกค้าได้เสมอเลยครับ
โอ้ย very good นี่
SiamSun ยินดีให้บริการ บริษัท SiamSun ยินดีรับซ่อมเครื่องจักรกลหนักทุกยี่ห้อที่มาจากอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น จีน รวมถึงบริการงานซ่อมและอะไหล่พร้อมบริการ